สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเป็น barber นะครับก็คือช่างตัดผมนะครับทุกคนเราจะมาสร้างร้านตัดผมของพวกเราให้มันดีขึ้นนะครับเฮ้ยดีขึ้นยังไงวะเราไม่เคยมี <laughs> โอเคนะครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปนะครับก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะเราต้องซื้อพวกนี้ก่อน ซึ่งตอนนี้นะครับผมมี Robux อยู่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด Robux ซึ่งหมดแล้วนะครับผมเอามาจากการใส่เสื้อหมดแล้วเหลือแค่นี้จริงๆนะครับทุกคนถ้าใครอยากซื้อเสื้อผมนะครับก็ไปซื้อกันได้นะนี่เดี๋ยวผมบอกนะครับว่ามันมีเสื้อลายอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่แล้วก็เข้ามาในนี้นะครับทุกคนนี่แล้วเราก็กดไป store ตอนนี้นะครับทุกคนมีเสื้อใหม่มานะครับนี่ก็คือชุดนอนนะครับทุกคนนี่ชุดนอนนี่นี่เป็นไงชุดนอนนะละสิบ Robux เองนะครับทุกคนถ้าใครอยากซื้อนะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่เป็นลายของผมเลยนี่เป็นยังไงสุดยอดนะ <laughs> ลิงก์กลุ่มนะครับผมจะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนถ้าใครอยากซื้อก็มาซื้อได้เด้อนี่ดูลายกางเกงนะทุกคนดูลายกางเกงเออโอเคซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาซื้อพวกนี้ก่อนผมอยากซื้ออยากซื้อแบบทุกอย่างเลยครับแต่ว่ามันงบมันจำกัดนะครับ <laughs> งบมันจำกัดนะทุกคนอ่าผมซื้อนี่ก่อน Super วี พี ไปโอเค Super วี พี อ่าแล้วก็ตอนนี้เหลืออู้เหลือหนึ่งร้อยเองเลยเฮ้ยอยากได้ speed คูณสองนะเอาอันไหนดีจะเอาอันนี้คูณสองดีไหมเฮ้ยทุกคนผมเลือกไม่ถูกเลยตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเองนะครับโอเคทุกคนยังไงก็เนี่ยผมซื้ออันนี้นะครับทุกคนผมไม่เอาวิ่งเร็วก็ได้อ่าโอเคประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมไปเข้าในเกมก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่มีคนแบบว่ากำลังทำอันนี้อยู่ด้วยเอ้ยทำอะไรอยู่หรอเฮ้ยผมลืมอันนี้ทำอันนี้จอใหญ่โอเค มีคนทำตรงนั้นอยู่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำตรงนี้ก่อนสตาร์ทนะครับตรงนี้โอเคฟรีแล้วจะได้เก้าอี้มานะครับนี่ไปเรื่อยไปเรื่อยเฮ้ยทำไมตรงนี้เป็น Robux อ่ะคูณสองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อู้เราต้องเติมไม่เติมไม่ไม่เติมไม่เติมตอนนี้เราก็ต้องแบบว่าให้ barber แล้วนะครับตัดผมไปเรื่อยก่อนนะครับตัดผมไปเรื่อยตัดผมไปเรื่อยก่อนนะครับอ่านี่เป็นไงลูกค้าก็จะมีทรงผมใหม่นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่ประมาณ สามพัน โอเคซื้อตรงนี้โอเคซื้อตรงนี้อีกซื้อซื้อซื้อตรงไหนอีกซื้อซื้อซื้อนี่ซื้อนี่เกมนี้มันก็ต้องซื้อไปเรื่อยนะครับทุกคนเอ้ยเรามาดูนะครับว่าทรงผมจะเป็นยังไงนะครับนี่สีขาวอุ้ยเหมือนเขาจะมาย้อมสีผมนะสองคนนี้เอ้ยเท่เกินเท่เกินเท่เกินเอ้ยเดี๋ยวมาอีกสามพันโอ้โห รวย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 เรามีหน้าที่ที่แบบว่าสร้างบ้านนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวผมจะไอ้นี่มันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มี ไม่มี Robux ลิ้ว Robux หมดลิ้ว โอเคตอนนี้ตังค์ผมก็มีอยู่หนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นซื้อเจ็ดพันดีกว่าโอเคเฮ้ยเป็นผนังเฮ้ยเป็นไอ้นี่กำแพงทุกคนเป็นกำแพงเอาวะ เราก็ต้องมาซื้อไอ้พวกที่มันแบบว่าจะทำรายได้ให้เรานะครับทุกคนเราอย่าเพิ่งไปซื้ออย่างอื่นนะเฮ้ยตอนนี้มีลูกค้ามาสามคนนะครับคนนี้ว่าไงคนนี้อ่าคนนี้ดูนะครับว่าคนนี้เขาจะย้อมเป็นสีอะไรเฮ้ยย้อมแบบไม่ใช่ย้อมดิเฮ้ยตัดผมให้ยาวกว่าเดิม <laughs> เฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอตอนนี้ร้านเรานะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าคนนี้เขามีกระจกนะแต่ว่าอีกคนนึงเขาไม่มีกระจกนี่เดี๋ยวเพิ่มให้ครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ครับนี่ครับมีกระจกแล้วนะครับนี่มีกระจกแล้วนะครับเออสู้ๆนะครับทุกคนช่วยกันตัดผมเด้อห้องนี้มีอะไรซื้อหรือเปล่าเฮ้ยห้องนี้ผมว่าได้เป็นห้อง ห้องอีหยังวะ <laughs> มันคือห้องอะไรอ่ะอันนี้ แปดพัน เฮ้ย แปดพัน น่าสนใจนะทุกคนผมรอตังค์ก่อนโอเครอตังค์ แปดพัน ซื้อไปเฮ้ยซื้อช่างซื้อช่างนี่มาตรงนี้ก็ซื้อไปอุ้ย Robux ผมน้อยทุกคนช่วยซื้อเสื้อผมหน่อยนะครับทุกคนผมจะได้มี Robux มาทำทุกคนดูดิดูเสื้อดิเห็นไหม นี่มันเป็นเสื้อนอนนะครับชุดนอนนี่เป็นไงเท่หรือเปล่าทุกคนดูดิชุดนอนนะครับสั่งซื้อกันได้เด้อลิงก์ใต้ล่างนะครับเอ่อตรงนี้อ่าซื้อไป ซื้อ โอเคซื้อไปเรื่อยครับซื้อไปเรื่อยเฮ้ยมัน <laughs> ไอหนึ่งเก้าเก้า Robux นี่ผมไม่มี Robux ซื้ออะเฮ้ยตรงนี้ window ทุกคน window ดูหน้าต่างเฮ้ยหน้าต่างสวยเกินนี่ร้านผมครับร้านผมครับผมว่านะเราไม่ต้องไปตกแต่งหรืออะไรนะครับทุกคนเรามาซื้อไอ้พวกที่แบบว่าตัดผมก่อนเนาะแบบว่าซื้อช่างตัดผมอย่างนี้ก่อนผมว่านะมันจะได้ตังค์เข้ามาเร็วๆนะครับทุกคนเออประมาณนี้ตรงนี้หมื่นหกนะนะหมื่นหกเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อนนะครับหมื่นหกสองหมื่นแล้วอุ้ยลูกค้าเยอะเกินลูกค้าลูกเยอะเกินลูกกูพูดไม่รู้เรื่องแล้วเฮ้ย ส่องอะไรอ่ะเพื่อนเอ้านายส่องอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยนั่นน่ะเฮ้ยมันคือกระจกหรือหน้าต่างเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมว่าหน้าต่างมากกว่าดูดิทุกคนผมว่าหน้าต่างไงก็หน้าต่างซื้อไปเรื่อยๆครับซื้อไปเรื่อยๆครับขยายครับขยายครับขยายพันธุ์ครับอุ้ยสองหมื่นแปดเลยตรงนี้โอ้โหไม่ซื้อไม่ไปซื้อเราจะทำมาหากินเองเราจะไม่ใช้ Robux ในการซื้อแล้วไอ้ super วี ไอ พี นี่มาทำอะไรได้อะอ๋อคูณสาม cash อะไรอย่างงี้ปะโอ้ประมาณนั้นประมาณนั้นตรงนี้นะครับทุกคน สามหมื่นสองพัน เลยนะตอนนี้ผมมีอยู่ สามหมื่นแปดพัน จัดไป นี่เพื่อการที่แบบว่าให้ร้านเราอะดูดีมีสไตล์ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับผมก็จะซื้ออันนี้มานี่เราต้องมี barber ที่ดีนะครับทุกคนเออเดี๋ยวไอ้พวกนี้ผมจะซื้อนะเฮ้ยแต่ว่ามันมีข้างในนะตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่เสริมสวยหรืออะไรหรือเปล่าอ่าวิ่ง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 เอาเลยวิ่งเอาเลย <laughs> วิ่งเอาเลยวิ่งเอาเลยเรามาดูในด้าน shop นะครับว่ามันมีอะไรให้เราซื้อบ้างอ่าไอ้พวกนี้ก็ซื้อพวกตังซื้อพวกนี้นะผมว่าน่าจะเป็น Robux มากกว่านี่ไงว่าละยี่สิบเก้า Robux โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนนี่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 ผมบอกเลยว่าร้านผมอะต้องสุดนะครับทุกคนร้านผมต้องสุดอุ้ยตรงนี้สองหมื่นเฮ้ยเฮ้ยติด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 ออกไงออกยังไงเนี่ยเอ้า reset character ได้ปะ reset ไม่ได้ด้วยชิบชิบชิบไก่แล้วทุกคน เอ้า เฮ้ยบากไม้ บาก เฮ้ยแล้วจะออกยังไงวะเนี่ยเอ้า เฮ้ย ร้านขา เอาออกยังไงอะทุกคนผมออกไม่ได้มองไม่ได้เดี๋ยวผมขอเกมเข้าใหม่ก่อนดีกว่านะครับทุกคนมันไม่มีให้ reset character แล้วผมก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีร้านเดิมแบบนี้หรือเปล่านะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เฮ้ยทุกคนเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้ยดีนะที่เหมือนเดิมซื้อครับซื้อครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้แค่ไปนั่งเล่นในกำแพงเฉยๆ <laughs> ไปนั่งเล่นในกำแพงอุ้ยมีชั้นสองเลยเหรอเฮ้ยมีชั้นสองด้วยอย่างเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำไมชั้นนี้มันสูงแค่วะโอ้มีอย่างนี้ด้วยอ่าอ่าแล้วผมจะซื้อมาซื้อซื้อมาซื้อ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 หมดซื้อหมดโอเค ซื้ออีกซื้ออีกไม่รู้นะครับว่ามันมีกี่ชั้นผมว่าน่าจะมีแค่สองชั้นนี่แหละลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมีอะไรให้เราซื้ออีกไหมขยายร้านผมอ่ะผมจะขยายร้านข้างล่างให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปขยายข้างบนเนาะประมาณนี้ ตอนนี้ร้านผมนะครับก็ขยายมาเป็นที่แบบว่าที่ผมแบบว่าพอใจนะครับแต่ว่าก็ยังไม่พอใจมากผมจะให้สุดนะครับผมจะเอาร้านนี้ให้แบบว่ามีทุกอย่างนะครับทุกคนแบบว่ามีทุกอย่างนะครับนี่เป็นไงร้านตัดผมโอ้โหตัดผมชอบไหมครับทรงผมครับชอบไหมครับโอเคครับวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับขอบคุณครับมาพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับ <laughs> แบบตัดทุกวันอะไรเงี้ยตัดทุกวัน <laughs> อุ้ยทุกคนตรงนี้เจ็ดหมื่นเลย barber สิบเอ็ดนะครับทุกคน barber สิบเอ็ดเราต้องเสียประมาณเจ็ดหมื่นโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขออันนี้ก่อนขออันนี้ก่อนอ๋อทำไมซื้อไม่ได้อ่ะทุกคนซื้อไม่ได้เอ้ยมันคือซื้อบ่ได้ อ๋อซื้อได้แล้วเมื่อกี้มันค้างนะครับโอเคโอเคไม่อาบอบนวดได้ <laughs> อาบอบนวดตอนนี้ตังเรามีเจ็ดหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นโอเคเพิ่ม barber ไปอีกหนึ่งคนเอาละครับตัดผมให้สบายๆนะครับทำใจโล่งๆไว้นะครับทุกคนอ่าแบตเตอรี่ไม่อันนี้นะครับทุกคนไม่แบบว่าไม่บาดหูนะ <laughs> แบตเตอรี่ไม่ตัดหัวขาดนะครับโปรดทุกคนจงไว้ใจร้านนี้นะครับร้าน Blackkung Barber โอเคเก็บตังค์มาซื้อต่อซื้อต่อซื้อต่อซื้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 อโอ้โหเก้าหมื่นเลยมันทวีคูณไปเรื่อยนะครับคือมันจะแพงไปเรื่อยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อส้มๆนี้หมดก่อนอ่าเดี๋ยวค่อยซื้อ barber มาทีหลังนะเก้าหมื่นหกซื้อ barber มาอีกหนึ่งคนตรงนี้ก็เพิ่มเพิ่มอันนี้ก็ต้องเก็บตังค์หนึ่งแสนนะครับทุกคนหนึ่งแสนโอ้โหเยอะเกินเดี๋ยวผมไปดูข้างบนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างข้างบนก็จะมีพวกนี้อ่ะแปดพันนี่อุ้ย barber เราเอามาข้างบนก็ได้นะจริงๆแล้วเอามาทยอยไว้ข้างบนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่นี่นี่นี่ไม่ต้องเสียตังค์เป็นแสนนะครับนี่เหลี่ยตรงนี้เหลี่ยตรงนี้เหลี่ยอ่า เฮ้ยสองหมื่นแล้วอ่ะสองหมื่นแล้วสองหมื่นห้าอ้าวไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา อ่าซื้อเอาซื้อพอได้เออตรงนี้ซื้อพอได้เออโอ้ต้องซื้อซื้อตรงนี้ก่อนเหรอ อ๋อซื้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 อไปครับซื้อไปซื้อไปซื้อผมบอกเลยนะครับว่าถ้านี้เป็นแบบร้านตัดผมผมว่าน่าจะเป็นร้านตัดผมที่โคตรของโคตรของโคตรใหญ่ <laughs> เพราะว่าไอ้ที่ผมไปนะครับมันมีแค่ชั้นเดียวนะชั้นเดียวแล้วก็มันไม่ได้อะไรขนาดนี้คือนี่มันเป็นร้านตัดผมที่อลังการมากเลยนะครับนี่เราก็ต้องขยายไปเรื่อยนี่สองพันอันนี้แปดพันโอเคโอเคขยายขยายครับขยายผมบอกเลยนะครับทุกคนว่ามินิเกมไม่แค่นี้นะครับทุกคนถ้าเราจะเป็นช่างตัดผมอ่ะทุกคนต้องมาเล่นนี้นะแบบว่าพ่อกับแม่ <laughs> เอาอีกแล้วมุกนี้เหรอว่าแม่เด็กเป็นนักตัดผมอะไรช่างตัดผมนี่เลยมาเล่นอันนี้เลยผมบอกเลยว่าทุกคนจะตัดผมได้แน่นอนหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อยากเล่นเด้ออยากเล่นเด้อ เราจะขยายไปเรื่อยนะครับทุกคนขยายไปเรื่อยทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนเนี่ยตัดผมเสร็จอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะผมจะได้มี Robux มาเล่นอะไรอย่างนี้ทุกคนดูนะครับ <laughs> ตรงนี้หุ้ยหนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันโอเคเอาไปเลย window กับอันนี้โอเค ชั้นสองเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไม่มีแล้วนะชั้นสองเย้ชั้นสองเคลียร์แล้วเย้ดีนะไม่มีชั้นสามไม่งั้นเหนื่อยตายเลย <laughs> เรามาดูชั้นแรกนะครับทุกคนชั้นแรกตรง barber ตรงนี้เรายังแบบว่ายังไม่ครบเลยนะอ่าอะไรอย่างงี้โอเคโอเคเราก็ต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นตรงนี้นะโอเคแล้วมันก็จะมีตรงหน้าร้านนะครับทุกคนให้ตกแต่งอะไรประมาณนี้นี่นี่นี่ผมก็จะซื้อนี่มามันจะเหมือนที่จอดรถนะครับทุกคนตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นที่จอดรถเนาะอ่าจอดรถแล้วให้ทุกคนมาโอ้โหโอ้โหเจ็ดหมื่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้ตังค์ผมไม่อยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับทุกคนนี่ซื้อไปซื้อไปตรงนี้ก็หนึ่งแสนห้าโอ้โหผมต้องมานั่งรอตังค์ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยตอนนี้รายได้ผมบอกเลยนะครับว่าแป๊บๆมันก็ได้แล้วนะดิได้หกหมื่นแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรไวไปเยี่ยมชั้นสองบ้างดีกว่าชั้นสองเป็นไงบ้างชั้นสองเป็นไงบ้างพนักงานทุกคนสู้ๆเขา เราต้องแบบว่าตัดผมให้ได้ทุกคนทำไมทุกคนที่มาตัดหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> เฮ้ยทุกคนผมหิวน้ำอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกรอกโอเคอิ่มละอิ่มละ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ยคือแบบว่านั่งรอตังค์นะครับโอเคหนึ่งแสนห้าโอเคจัดมาจัดมาซื้ออีกอันนี้ก็หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันโอเครอตังค์ก่อนนะครับเรามาดูนะครับว่าร้านอื่นเขาไปถึงไหนแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าร้านอื่นเขาไปถึงไหนแล้วอุ้ยมีสะพานอย่างนี้ด้วยสุดยอดเฮ้ยร้านคนนี้เขาแบบว่าเขาแบบอ่าไม่รู้ถึงเราหรือเปล่านะหุยตรงนี้เขาทำแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เรายังไม่ได้ทำเลย เฮ้ยก็ทำเร็วเอ้ยไปแล้วไปแล้วกลับบ้านกลับบ้านเราดีกว่าดูจากข้างนอกนะครับ barber ของผมอะผมบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งแสนเจ็ดแล้วซื้อมาเลยโอเคตรงนี้ซื้ออีกซื้อโอเคซื้ออีกเหลืออีกสองแสนนะครับทุกคนนี่จะเป็น barber คนที่สิบเจ็ดน่าจะเป็นคนที่สุดท้ายนะครับทุกคนเพราะว่าตรงอื่นมันก็ไม่เห็นมีแล้วนะบางที่นะครับ barber มันก็ไม่มีให้นะเช่นตรงนี้นะแต่ว่า barber ตรงเนี้ยมันต้องใช้เก้าสิบเก้า Robux นะมันใช้เงินซื้อไม่ได้ผมก็เลยไม่ซื้อดีกว่านะครับ Robux ผมหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะเป็นไงครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าแบบว่าพอใจไหมครับพอใจกับร้านของผมหรือเปล่านะครับทุกคนนี่เป็นไงทุกคนได้ทรงผมสวยกันทุกคนเลยทุกคนเก่งมากเลยนะครับที่มาตัดร้านนี้ทุกคนที่แบบว่ากล้าที่มาตัดร้านนี้ <laughs> เฮ้ยร้านดีร้านดีโอเคนะครับสองแสนแล้วสองแสนแล้วโอเคข้างในนี้น่าจะหมดแล้วนะครับชั้นล่างน่าจะหมดแล้วเหลือแค่ไอ้พวก Robux นะทุกคนนี่เหลือพวก Robux อะไรคูณสิบหรือคูณสองอะไรพวกนี้นะอ่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือเป็นแบบว่าเป็นบ้านของเราโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปขยายข้างหน้าต่อเลยนะครับข้างในนี่เราทำหมดแล้วนะแต่ว่าพวก Robux ผมจะไม่ซื้อนะครับทุกคนในพวก Robux ผมจะไม่ซื้อเพราะว่าผมไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ไอ้มันหมดแล้วอ่ะ Robux ผมหมดแล้วอ่ะเอ้ยหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยหมดแล้วทุกคน เอ้ยเอาวะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถจอดอยู่หนึ่งคันนะครับ แต่ว่าอ่ามันมีมันมีเยอะนะครับ <laughs> มีคนแบบว่ามาเยอะแต่ว่ารถคันเดียวคือเขาอัดมานะครับโอเคไอ้พวกที่ผมไม่ได้ซื้อนี่คือพวก Robux นะทุกคนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับร้านของผมเนาะไอ้ตรงข้างล่างนะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับข้างบนข้างบนตรงไปข้างบนนี่นะครับทุกคนข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าข้างบนแม่งยังสวยเลยดิผมชอบวิวอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาผมอยากสร้างบ้านอ่ะผมจะสร้างอย่างงี้นะแบบมันต้องมีวิวอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยมันต้องมีวิวอย่างเงี้ย <laughs> มันถึงจะดีเออเนี่ยร้านตัดผมของผมแล้วเราก็แบบว่าเหมือนแบบรอตังค์นะครับรอตังค์เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเกมนี้มันก็น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้เล่นมินิเกมอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยเด้อนี่ทุกคนอ้าวอันนี้คืออะไรคือกลับบ้านตัวเองหรืออะไรยังไงคือ reset ทุกอย่างเลยโล เฮ้ย reset ทุกอย่างเลยอ๋อเหมือนกันเป็นเป็นการ rebirth นะครับทุกคนน่าจะใช่แล้วก็ต้องมาเริ่มเกมใหม่เลยนะครับแล้วก็ไปเรื่อยไปเรื่อยนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ